สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่ Thailand Report คนไทยในต่างแดนค่ะ เช่นเคยวันนี้อยู่กับดิฉันรัตนมนเทศใต้ค่ะ
และผมสิงห์สุวรรณสิงห์คำครับ
มาติดตามกันได้นะคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารนะคะอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันทางรายการค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้ไปเริ่มกันที่สาระน่ารู้กันก่อนนะคะ สาระแรกในวันนี้ค่ะไปกันที่ประเทศออสเตรเลีย ด้านของคุณณัฐพันธ์ตรีเมฆค่ะ รายงานมานะคะว่านายมาริษ เสงี่ยมพงษ์เอกอัครราชทูตณกรุงแคนเบอร์รา พร้อมกับหม่อมหลวงผู้ทองทองใหญ่ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศณนครซิดนีย์และนายวิรัต ทัศรงคารสกุล ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการลงทุน ณนครซิดนีย์ค่ะ ได้เข้าร่วมประชุมกับนักธุรกิจออสเตรเลีย สาขาปศุสัตว์และเกษตร และเจ้าหน้าที่จากสำนักงานส่งเสริมการค้าและการลงทุน รัฐควีนส์แลนด์ เพื่อเตรียมจัดโครงการนำนักธุรกิจออสเตรเลีย เยือนประเทศไทยในเดือนกันยายนนี้ค่ะ
มาต่อกันที่สาระที่ 2 ของเรากันบ้างนะครับ ไปกันที่ประเทศเยอรมนีครับ งานนี้คุณบิ๊กสุภวัฒน์วรมาลีจะพาไปเที่ยวอีกแล้วนะครับ วันนี้พาไปล่องเรือไปเที่ยวในส่วนของปราสาทเฮเรนคัมเช่ในเมืองมิวนิกครับ ซึ่งทางด้านของพระเจ้าลุดวิกที่ 2 แห่งบาวาเรียเป็นผู้สร้างขึ้นนะครับ จะสวยงามขนาดไหนไปติดตามชมพร้อมกันครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมสุพจน์วรมาลีนะครับและวันนี้แขกรับเชิญของเราครับเป็นสุภาพสตรีไทยนะครับซึ่งแต่งงานกับชาวอิตาเลียนนะครับวันนี้ผมอยู่ที่กรุงโรมครับอยู่กับคุณณัฐนิชาเรียงเงินอักราวีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกคุณกี้นะครับคุณกี้ช่วยเล่าที่มาที่ไปความรักหน่อยไปพบกับสามีได้ยังไงครับ
ค่ะ จตุจักรค่ะ
จตุจักรตลาดนัดบ้านเราเลยเนี่ยนะฮะเป็นยังไงฮะไปเจอกันยังไง
บ้านเรา ค่ะ ค่ะ ขายของขายเครื่องเงินให้ป้าค่ะ แล้วเขาก็เดินไปเจอเราจากด้านหลัง แล้วเราใส่ชุดไทยเลยค่ะ
ใส่ชุดไทยด้วยเหรอฮะอ๋
ค่ะ คือผ้าฝ้ายแล้วก็เสื้อกล้ามแล้วก็ปิดปักผมเป็นปิ่นเงิน
ครับ ครับ โอ้โหแต่งตัวเต็มที่เลยนะครับ
อ๋อแต่จริงๆเราขายเครื่องเงินไงคะก็เลยต้อง present เสร็จแล้วเขาก็ไปซื้อ
อืม เขา อืม
เขาก็ถามเราเขาบอกว่าช่วยลองอันนี้ให้เขาหน่อยได้ไหมเราก็ลองเสร็จเขาก็บอกสวยจังเลยเราก็บอก
อ๋อ เอา โอ้โหอิตาเลียนไลน์นะเนี่ยเราจีบสาวอ๋อ
เราก็บอกว่าไอ้ที่สวยนี่เครื่องเงินหรือว่าคนเขาก็บอกทั้งสอง
นี่ขนาดบอกว่าภาษาคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องใช่ไหมฮะ
ก็เมื่อยมือเหมือนกันค่ะ
เพราะว่าเขาก็ไม่พูดภาษาอังกฤษ
อังกฤษแต่ว่าอังกฤษแบบว่าฟังยากมากเพราะว่าตอนแรกเราต้องปรับตัวเยอะค่ะ
นะฮะ อืม อืม
อย่างเวลาเขาพูดว่า hungry เขาก็พูด
อืม
angry เราก็ตกลงมัน angry หรือ hungry
เอ๊ะโกรธฉันทำไมอ๋อ อ๋อครับผมแล้วเห็นบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเห็นปุ๊บเขาบอกเลยว่าฉันจะต้องแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างนั้นเลยอะฮะ
แต่เขาเห็นจากด้านหลังนะคะ
อ๋อโอ้โหเป็นแล้วใช้เวลานานไหมครับศึกษากันกว่าจะได้มาลงเอยกันอืม
แต่ว่า ก็ เหมือนคบกันไปเรื่อยๆค่ะตอนแรกๆก็ไม่เข้าใจกันนะคะจนแบบว่าโอ้ยประมาณ4-5
ครับ อืม
ปีค่ะ
อ๋อครับมีปัญหาไหมครับหลายๆคนบอกเลยว่าแต่งงานกับชาวอิตาเลียนเนี่ยการปรับตัวเข้ากับครอบครัวเขาเพราะส่วนใหญ่เป็นครอบครัวใหญ่นะครับมีปัญหาไหมครับการปรับตัวอืมโอ้โชคดีอืม
ไม่ค่ะ ก็ ถือว่าเราโชคดีค่ะเพราะว่าญาติพี่น้องเขาก็โอเคค่ะ
ครับ อืมให้การต้อนรับขับสู้เราเป็นอย่างดีเลย
ค่ะ ดีค่ะ
นะครับอ๋อทุกวันนี้มีน้องหรือยัง
สองคนค่ะ
อ๋อฉันน่ะอายุเท่าไหร่บ้างครับ
คนโต7 ขวบค่ะแล้วก็คนเล็ก1
อือฮึ
ขวบ
โอ้โอ้ยก็กำลัง
กำลังจะมีอีกคนหนึ่ง
จะมีคนที่สามด้วยฮะโอ้โห
คิดว่าอยากมีค่ะ
ทั้งสองคนลูกชายลูกสาวครับ
ลูกสาวทั้งสองคนค่ะ
ทั้งคู่เลยอ๋อแหมกำลังสนุกเลยนะแล้วเห็นว่าลูกไปเรียนที่เมืองไทยด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ เรียนเมืองไทยค่ะแล้ว
เดี๋ยวเทปหน้านะครับขออนุญาตสนทนาต่อว่าทำไมคิดอย่างไรเอาลูกไปเรียนเมืองไทยนะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
เทปหน้ามาคุยตอนต่อกับคุณณัฐนิชาเรียงเงินอักราวีครับขอบคุณครับพี่กี้ครับ
ได้ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
Welcome to Thailand, boys.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
ใครก็ตามที่เขาประสบความสำเร็จ ก็เพราะว่าเขาเหล่านั้นล้วนแล้วแต่เขารักในสิ่งที่ทำ และก็ทำในสิ่งที่รัก ชีวประวัติบุคคลสำคัญของโลกเท่าที่อาตมาภาพได้ศึกษาและได้สังเคราะห์มานั้น ได้ค้นพบว่าคนสำคัญสำคัญเหล่านั้นล้วนแล้วแต่รักในสิ่งที่ทำเช่นคนอย่างบิลเกตส์เองก็รักในคอมพิวเตอร์ เขารักและก็หลงใหลในคอมพิวเตอร์มาก ถึงขั้นชนิดที่เรียกว่าพอตกกลางคืน พอพ่อแม่เข้านอน เขาจะต้องแอบ หนีออกจากบ้าน แล้วก็ไปหมกมุ่นอยู่กับคอมพิวเตอร์ที่โรงเรียน ตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึง6 โมงเช้าทำอยู่อย่างนี้ว่ากันเป็นปีๆ ต่อมาเมื่อเขาเรียนจบมัธยมต้น แล้วก็ไปเรียนมหาวิทยาลัยได้เพียงปีหนึ่งเท่านั้น ก็ตัดสินใจก่อตั้งบริษัท Microsoft ทุกวันนี้บิลเกตส์กลายเป็นเจ้าพ่อคอมพิวเตอร์อันดับหนึ่งของโลก เห็นหรือยังว่าทำไมเขาประสบความสำเร็จ ก็เพราะว่าเขาทำในสิ่งที่รัก และเขารักในสิ่งที่ทำ
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกายทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก CIDESCO Excellence in Quality Excellence in Services
The world's best technology with a touch of Thai's legendary service transforms the in-flight comfort into the ultimate experience. The all-new Royal Orchid service from Thai. Smooth as silk.
ท่านผู้ชมครับช่วงการทูตเพื่อประชาชนวันนี้ผมก็ยังอยู่กับคุณชาครีทิพย์เสวิกุลนะครับเลขานุการเอกทำหน้าที่กงสุลประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเตหะรานประเทศอิหร่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้คงต้องคุยต่อเรื่องคนไทยในอิหร่านที่เราทิ้งท้ายไว้เมื่อครั้งที่แล้ว
ครับผม ครับ
นะครับ โดยสภาพรวม จากที่การที่ได้ออกไปสำรวจหรือมีการเชื่อมโยงกับ กลุ่มคนไทยในอิหร่าน เราเป็นยังไงบ้างเราจัดระบบหมวดหมู่หรือ
ครับ
อย่างไรบ้างรวมทั้งการเตือนภัยที่คุยไปแล้ว
ครับผมครับก็นะอย่างที่เคยเรียนไว้ตอนที่แล้วนะครับก็มีคนไทยในอิหร่านเนี่ยประมาณ200-250 คนนะครับ
ครับ
แล้วก็จะแยกกลุ่มเป็นนักศึกษาเนี่ยประมาณ60 คนซึ่งรวมอยู่ที่เมืองกุมนะครับเป็นเมืองสำคัญทางศาสนาเพราะฉะนั้นก็จะมีพวกสตรีไทยนะครับก็ครอบครัวที่ไปแต่งงานกับชาวอิหร่านนะครับคนนี้ก็ประมาณ100นะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็จะมีแรงงานไทยที่ทำงาน
ครับ
นวดแผนไทยนะครับประมาณ
ครับ
30-40 คนนะครับผมครับซึ่งหลักๆเนี่ยก็จะมีที่กรุงเตหะรานนะครับแล้วก็นอกนั้นก็จะมีที่กระจายตามเมืองสำคัญอย่างเช่นเอสฟาฮานหรือชีราสนะครับ
ครับ ครับ
โดยที่จำนวนเราค่อนข้างเล็กนะครับ ทางสถานทูตเราก็สามารถที่จะมีฐานข้อมูลที่ค่อนข้างที่จะอัปเดตนะครับแล้วก็มีข้อมูลการติดต่อนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถเราก็ได้ดำเนินการมีการเหมือนกับคล้ายๆขอให้มีผู้ประสานงานในแต่ละถิ่นนะครับ
ครับ ครับ
ถ้ามีอะไรเราก็จะสายตรงถึงทันทีครับผม
กิจการของคนไทยในอิหร่านมีอะไรบ้าง
ครับ ครับ
ที่เป็นของคนไทยเล็ยนะ
ก ที่เป็นของคนไทยใช่ไหมครับก็จะมี มีท่านหนึ่งที่ทำคล้ายๆเป็นร้านอาหารเล็กๆนะครับแต่ก็คือ
ครับ
ทำเองเป็นธุรกิจส่วนตัวนะฮะไม่ได้อยู่ในโรงแรมหรือไม่อะไรก็มีร้านนะครับ
อ่า
เพราะนั้นก็จะ
สินค้า สินค้าที่สั่งจากประเทศไทยไปมีไหม
ข้าวก็พอมีบ้างครับอาหารกระป๋องก็พอมีนะฮะแต่ก็ ไม่ได้เป็นจำนวนใหญ่ก็คือส่วนมากก็จะเป็นลักษณะว่าชาวอิหร่านที่เดินทางมาก็ต้องถือกลับไป
ครับ
อะไรอย่างนี้มากกว่าครับผมครับ
แต่แนวโน้มการตอนนี้หมายว่าการคนไทยจะไปเที่ยวท่องเที่ยวที่อิหร่านก็ยัง นี้ยังไม่เหมาะ
ยามก็ช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาก็มีทัวร์ไปค่อนข้างเยอะนะครับทางสถานทูตเราก็แปลกใจนะฮะก็แต่
ครับ ครับ
ก็ดีใจว่ามีคนไทยเริ่มไปเริ่มเห็นเพราะที่นู่นก็มีเรื่องมีสถานที่ที่น่าสนใจก็ค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ
ครับผม
คือถ้าไม่มีคือทราบว่าคนไทยก็อยากไปอิหร่านกันเยอะแต่ว่า
ครับ
ถ้าสถานการณ์ไม่มีการสู้รบกันทุกคนสบายใจ
ใช่ครับก็ถ้าจะไปอิหร่านยังไงก็แจ้งสถานทูตไว้นิดหนึ่งนะครับเผื่อมีอะไรเราจะได้ <laughs> ประสานให้ทราบครับผมครับ
ครับ ก็ใช่เพราะว่าถ้าไปปุ๊บทุกกรุ๊ปที่ คือทุกกรุ๊ปที่จะไปอิหร่านพอเข้าประเทศก็ต้องคุณต้องแจ้งสถานทูตแล้ว
ครับผมครับ
หรือว่าแจ้งโปรแกรมว่าจะไปที่ไหนอยู่ที่ไหนทั้ง
ใช่ครับสักนิดนึงครับอาจจะเสียเวลาท่านนิดนึงแต่ว่าก็ด้วยเพื่อประโยชน์ของท่านเองนะครับของบริษัททัวร์เองเนี่ยเพราะว่าคือเราอยู่ในสถานการณ์ที่อาจจะเรียกว่าไม่
ครับ
มันอาจจะเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับ
แล้วนี่กลุ่มคนไทยที่อยู่ในอิหร่านตอนนี้มีการตั้งสมาคมหรือชมรมอะไรเป็นองค์กรอะไรไหม
ครับ ครับผมครับก็ ด้วย ท่านทูตท่านทูตที่อิหร่านนะครับท่านอุดมศักดิ์ศรีธัญโกศนะครับ
ครับ
ท่านก็เห็นความสำคัญของตรงนี้ก็เลยได้ดำเนินการจัดตั้ง ชมรมคนไทยขึ้นมาใหม่นะครับ
ครับ
ก็เริ่มมีคณะกรรมการตั้งแต่เมื่อธันวาปีที่แล้วนะครับ
ครับ
เราก็มีการดำเนินการสอนภาษาไทยที่สถานทูตนะครับเพราะนั้นก็ทางชมรมนี้ก็มีการทำอาหารสอนทำอาหารไทยทำขนมไทยนะฮะแล้วก็พยายามที่จะส่งเสริมให้มีกิจกรรมระหว่างกันมากขึ้นนะครับส่วนของนักเรียนไทยก็มีสมาคมนักเรียนไทยอยู่แล้วนะครับแล้วก็พยายามที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมมากขึ้นนะครับผมก็
ครับ ครับ
ไปที่เมืองกรุมแล้วแล้วก็พยายามที่จะไปต่อจากนี้ก็จะไปให้เรื่อยๆให้ถี่ขึ้นเพื่อที่จะ
ครับ
หารือกันว่าจะมีทางไหนที่เราสามารถที่จะส่งเสริมความร่วมมือระหว่างกันได้อีกนะครับผม
ครับ ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจ
ครับผม
นะเพราะว่าอิหร่านนี่ทุกคนทราบว่าคนไทยเคยไปเที่ยวเยอะ
ครับ
แล้วคนอิหร่านก็เคยมาเมืองไทยมาก
ใช่ครับ
นะฮะก็เป็นเรียกว่าเป็นมิตรประเทศที่
มีประเทศที่ดีใช่ครับ
ดีต่อกันนะฮะ
ครับผม
หรือตัวของคุณชายคิทิพย์เองเนี่ยท่านผู้ชมถ้าเอ่ยถึงคุณประภัสสรเสวิกุลนี่ก็จะรู้ว่านี่คือทายาทนะฮะ ทายาท
ครับผม
ของเรียกว่านักการทูตแล้วก็นักเขียนชื่อดังนะฮะ ของประเทศไทยนะฮะแล้วก็
ขอบคุณครับ
เจ้าตัวก็ ทราบว่าเจริญรอยตามคุณพ่อด้วยนิดหน่อย
ครับผมครับครับผมก็นิดหน่อยครับ
ในการเขียนหนังสือ เก็บประสบการณ์จากการทำหน้าที่แล้วก็มาเขียน
ครับผมครับ
อนาคตคงจะได้ อ่านข้อเขียนกับนักการทูต
ครับผม
วันนี้ขอบคุณคุณชาครีทิพย์เสวิกุลนะครับเลขานุการเอกทำหน้าที่กงสุลประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเตหะรานประเทศอิหร่านนะครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ Welcome to Thailand, boys! Yay!
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
ช่วงนี้มาสู่ช่วงของปฏิทินต่างแดนกันบ้างค่ะ ไปเริ่มต้นกันที่ปฏิทินแรกกันก่อน วันนี้มีสิ่งที่น่าสนใจอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันบ้าง
ใช่ครับประเด็นแรกของเราวันนี้จะเริ่มกันที่สหรัฐอเมริกานะครับทางด้านของนายเจษฎากตเวทินกงสุลใหญ่ณนครลอสแองเจลิสครับก็ได้เป็นประธานในพิธีสวดพระอภิธรรมแด่สมเด็จพระพุทธจารย์อดีตประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกที่วัดพรหมคุณารามในเมืองฟีนิกซ์รัฐอาริโซนาซึ่งคณะสงฆ์ร่วมกันกับชาวไทยในรัฐอาริโซนาจัดขึ้นดังกล่าว
ต่อกันที่ปฏิทินที่ 2 กันเลยนะคะ ไปที่ประเทศเยอรมนีกันบ้างค่ะ ขอเชิญชวนชาวไทยในเยอรมนีนะคะร่วมงานวัฒนธรรมไทย เมืองนอยส์มอนเตอร์ประจำปี 2556 ค่ะ เป็นการจัดงานหน้าร้อนครั้งแรกของเมืองวันที่ 31 สิงหาคมนี้นะคะ จัดขึ้นระหว่างเวลา 9 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกา มีกิจกรรมทางศาสนาทอดผ้าป่าสามัคคี รายได้ทั้งหมดก็จะนำถวายวัดพุทธบารมีประเทศเนเธอร์แลนด์ อย่าลืมไปกันเยอะๆนะคะ
และถ้าหากว่าคุณผู้ชมเองครับมีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจแล้วก็อยากจะฝากประชาสัมพันธ์ผ่านทางรายการของเราแบบนี้ส่งกันเข้ามาได้นะครับที่ email address thaioversea1@gmail.com ครับ
หรือสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะติดตามชมรายการของเราย้อนหลังค่ะ ง่ายๆนะคะเข้าไปที่ YouTube แล้วพิมพ์คำว่า Thailand Report ตามด้วยวันเดือนปีที่คุณผู้ชมอยากจะติดตามรับชมค่ะ อีกหนึ่งช่องทางสามารถติดตามรับชมได้ผ่านทางช่อง Bangkok TV ในเครือเจริญเคเบิลทีวีและรับชมได้ผ่านทางอินเทอร์เน็ตค่ะ
และวันนี้ก็หมดเวลาของ Thailand Report ของเราแล้วนะครับขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย